สวัสดีครับ FC ของ E-FARM ลำพูนโอ้โห วันนี้ดูนะครับสภาพดูไม่ได้เลย ร้อนเหงื่อแตกพลักๆนะฮะ อากาศร้อนๆแบบนี้เราต้องทานส้มตำนะ ต้องตำบักฮุงนะ ต้องตำส้มเจ้า ต้องทานส้มตำนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะ ช่วงนี้ก็น้ำปลาร้าก็แพงแล้วเนาะ แล้วก็มันก็เปลืองนะ เพราะกินส่วนใหญ่แล้วก็กินกับทำส้มตำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ทำน้ำพริกแกล้มกับไอ้พวกของเปรี้ยวๆนะฮะ ก็เลยเปลืองน้ำปลาหน่อย วันนี้ E-FARM ลำพูนของเราก็จะมาทำน้ำปลาร้า ทำน้ำปลาร้าไว้กินเองดีกว่า เพราะว่าปลาร้าเราก็มีนะฮะ แล้วก็เราก็ดู TikTok ดูเฟซ ดู LINE ดู Instagram หรือว่าดูโซเชียลต่างๆ มากมาย เขาก็มีวิธีการสอนทำน้ำปลาร้าจากเพื่อนๆ แบ่งปันกันนะครับ แล้วก็ E-FARM ลำพูนก็เลยนำมา mix เป็นสูตรของ E-FARM เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่า เรามีปลาร้าปลาสลากหรือว่าลูกปลานิลนะฮะ ปลาหมอรวมกันทำไว้นะครับ เยอะเลยนะครับ แล้วเราก็เตรียมพร้อมที่จะทำการทำน้ำปลาร้าของ E-FARM กันนะครับ มีปลาร้าอยู่แล้วครึ่งหม้อนะครับ ประมาณ 1 กิโลกรัมนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนี่ น้ำ แล้วก็กระเทียมดองนะฮะ เรามีน้ำและก็กระเทียมดองนะฮะ นี่เป็นสูตรที่เราเอามา mix รวมกัน เรามีกระถินนะครับ เราใช้กระถินบ้าน เราไม่ใช้กระถินณรงค์นะ เราใช้กระถินบ้าน นี่ แบ่งปันกันนะครับ นะ สูตรของ E-FARM ใส่นี่ด้วย เพราะว่าเราปลูกนะครับ นี่คือใบหม่อน ใบหม่อนของเราหรือว่ามัลเบอรี่นั่นเองนะครับ เนาะ ใส่เข้าไป และนี่ก็คือสับปะรด บักนัด บักนัด ทางเหนือเขาเรียกบักขนัดนะเจ้า ใส่เข้าไปนะ แล้วก็ไปขโมยมะขามเปียกแม่เฒ่ามา แอบซ่อนไว้ เราก็ใส่เข้าไปนะ ใส่เข้าไปนะ และที่ลืมไม่ได้ก็คือนี่ น้ำตาลปึก โอ้ย ติด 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 น้ำตาลปึก ใส่เข้าไป อุ้ย เหนียว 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 ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เอา ไม่ออก มือก็จับกล้องไปด้วย เอา มือนี่แหละนะ อ้าว เรียบร้อย เราก็เติมน้ำเข้าไปนะครับ นี่ หลายคนอยากรู้สัดส่วนใส่ยังไงครับ ของ E-FARM ลำพูนของเรานะครับ ปลาร้า 1 กิโลนะครับ เราก็ตามด้วยทุกอย่าง อย่างละ 2 ขีดนะฮะ อย่างละ 2 ขีดเข้าไป แต่ตอนนี้เราก็มาเปิดไฟต้มกัน จุดไฟต้มกันนะครับ นี่ระหว่างที่รอมันเดือดเราก็จิบกาแฟของเรา กาแฟสดที่ E-FARM LAMPHUN นะรอกันไปรอกันไปดูซิว่าจะเป็นยังไง ติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ
Lost lately, yeah.